ดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับเกม Among Us อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มาเล่นเฉยๆ แต่ที่ผมงงคือเกม World Warship ของผมเนี่ย อยู่ๆมันก็ไม่มีเสียงนะครับ ผมยังหาวิธีแก้ไม่ได้เลย ก็เลยจะมาอัดคลิป Among Us ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแมปแรกนะครับ มี Imposter ถึงสามคนเชียว แต่ผมก็ไม่ได้เป็น <laughs> เอ้ยทำอะไรกันนะฮะฮะทำอะไรกัน การรูดบัตรสำหรับมือใหม่เนี่ย มันจะถือว่ายากนะครับ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆสักเดือนหนึ่งอะครับ มันจะง่ายมากเลยนะครับ เขามีด่ากันด้วยเหรอครับ เขาบอกว่าเป็นสีขาวเหรอครับ สีฟ้า โหวตใครดีครับ ผมเลือกไม่ถูก โอ้ยงงไปหมด โอ้ยโหวต <laughs> ผมโหวตมั่วเลยครับ ไม่รู้จะโหวตใคร เอ่ม Red and I are set แต่งไว้ what ฮะ ผมออก ฮะ งงอะ งงมาก อะไร ผมทำอะไรเหรอ แค่รูดบัตรกับอัปโหลดไปครั้งเดียวเองเนี่ยนะ โดนบทออก what งง งงมากเลย เอิ่ม เกมนี้ Imposter ก็คงชนะแล้วล่ะครับ ถึงว่าแท็กคงไม่ต้องทำหรอกครับ ขี้เกียจทำ มาดูดีกว่าว่าใครเป็น Imposter โอ้ นี่เหรอครับที่บอกว่าสีฟ้าและสีขาว safe ตลกมาก ยังงงอยู่เลยที่ตัวเองเดินออกเนี่ยครับ Crewmate อีกแล้วครับโอ้ เป็น crewmate ได้แต่ขออย่าโดนโหวตออกก็พอครับ ผมเห็นว่าไฟกระพริบอยู่นะครับ อ้าวผมเห็นนะครับ ผมเห็นครับว่าไฟกล้องกระพริบอยู่ เห็นเลยครับ ถ้าไฟเปิดอยู่ ถ้ากล้องมีคนดูอยู่เนี่ยครับ มันจะมีไฟกระพริบแดงๆนะครับ สำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับ บางทีผมก็จับได้ด้วยการดู ซี ซี ที วี แล้วมันก็อะไรนะครับ โดนโผล่ขึ้นมาจากท่อ ต่อหน้าต่อตาเลยแบบนี้ครับ นั่นแหละครับ ขอบคุณมาก ซี ซี ที วี ถ้าใครเป็น Imposter ก็ต้องระวัง ซี ซี ที วี ด้วยนะครับ สีม่วง นายทำอะไร หึ แถวแถว อืม ถ้าแถวแถว ทาง ถ้าแถวแถว ซี ซี ที วี เนี่ย สีม่วงวิ่งมาอาจจะเป็นสีม่วงได้ ยังไม่รู้ว่าจะเชื่อใคร เขาให้โหวตใครกัน ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเป็น dark blue ค่ะ ไม่ใช่เอ้ย dark blue ออกไปแล้ว ต้องเป็น black นะคะ อ้าว Imposter versus Imposter <laughs> ไป กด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  ประตูห้องถูกขังตอนนั้นก็เป็น red ไม่ก็ purple นะ red ไม่ก็ purple โอ้ย สมถานมันตัดได้เร็วจัง ตอนไหน ที่ไหนอะครับ ผมก็สงสัย purple ตั้งแต่ตอนที่ไฟดับแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่ค่อยว่ากันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็สงสัย purple อยู่แล้ว ตอนที่ไฟดับเขาเหมือนจะไม่ซ่อมไฟนะ ผมก็เลยโบดเขาไปก่อน I didn't see body นะครับ Purple เดินออกครับ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเป็นสีดำนี่แหละครับ อ้าว ชนะเฉยผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ไม่อยากเชื่อเลยครับว่าตัวเองจะชนะ สีขาว สีขาวที่รัก ฉันชอบสีขาว ชนะได้ไงครับเนี่ย ผมยังได้เป็นครูเมทอยู่นะเนี่ย โอ้ ไม่มีสแกน กดแค่นี้แล้วก็ไปทำภารกิจอื่นก็ได้นะครับ โอ้ ยอันนี้จริงๆ สำหรับมือใหม่มันก็ซ่อมยากนะครับ แต่ แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆสักสองสามเดือนมันจะง่ายอยู่นะ สีเหลือง ไม่ได้ฟันใครใช่ไหม นี่ ตรงนี้มันสามารถสแกนตัวได้ด้วยนะครับ ดูตรง ไฟที่เปิดนะครับ ตึ้งแบบนี้ขึ้นมา ก็ได้นะ ผมยังไม่รู้ว่าใครเลย อืม ผมโหวตเอาเลยไปก็แล้วกันครับ ตามสีแดง ยังอัดอยู่ใช่ไหม เอ้ย อ้าว สีส้มโดนออก ก็เลยออกเกมเลยครับ แล้วสีส้มก็เป็นจริงๆด้วยครับ อ้าว impostor เหลือแค่คนเดียวเหรอครับ ถ้างั้นแสดงว่า impostor หลุดไปหนึ่งคนนะครับ ใครเนี่ย ดูซีซี ดู ซี ซี ที วี ตลอดเวลาเลย ผมออกเสียงไม่ค่อยชัดนะ อืม ของ แบ็คสีฟ้า Blue or Black นี่แหละครับ เห็นใช่ไหมครับ ว่าทั้งสองคนวิ่ง ผมไม่เชื่อครับ ผมเห็นทั้งสองคนวิ่งมาแล้วเขาจะไม่เห็น body ได้ยังไง ไม่ใช่ว่าผมออกนะ ดูกันครับว่าใครเป็น บอกแล้วครับ ฮะ เออ งงจัง แสดงว่าตอนนั้นเหมือนมันจะบั๊กนะครับ ที่บอกว่า imposter เหลือคนเดียว ถ้า ถ้า ถ้างั้นก็ต้อง black สิ ผมรู้ละ black ถ้าขอทำแท็กให้เสร็จอ๋อยังกดไม่ได้ เอาโถยี่สิบเจ็ดวิเอ่อ รอต่อไปแท็กทำเสร็จหมดแล้ว งั้นไปดู ซี ซี ที วี ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วครับ แบล็ก แบล็ก นายร่วมมือกับสีฟ้าใช่ไหม ฉันสงสัยนายตั้งแต่แรกแล้ว แบล็กแน่นอน เอ้า เอ้ย แบล็กน่า เชื่อฉัน เดี๋ยวนี้โหวตแบล็กโหวตแบล็ก เดี๋ยวนี้นะ เอาแบล็กออกครับ ยูปิวว้าก็วันนี้ไม่ได้เป็นครูเมทเลยนะครับ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ